มาแล้ว ขณะนี้ มีโชคชัยเป็นตัวนำจงรักเป็นตัวที่สองรอดประเสริฐที่สามถัดไปเป็นพิษณุโลกกากา ไปสี่ขณะนี้ มีโชคชัยยังเป็นตัวนำ จงรักเป็นตัวที่สองพิษณุโลกที่สามถัดไปเป็นรอดประเสริฐกาก้ามีนำชัย เบิร์นมีหัวใจที่โค้งไปที่บอกทางตรงขณะนี้ มีโชคชัยยังเป็นตัวนำจงรักเป็นตัวที่สองรอบที่สามพิษณุโลกที่สี่ถัดไปมีนำชัยกาก้าบังเอิญมีหัวใจ ขณะนี้มีโชคชัยยังเป็นตัวนำจงรักเป็นตัวที่ รอบประเสริฐได้ไหมเราเป็นตัวที่สองแล้วขณะนี้ มีโชคชัยเป็นตัวนำรอบประเสริฐเป็นตัวที่สอง สาม